ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มขึ้นมาหาพ่อ ช่างคมเด้อพี่น้องเด้อ ครับนัดกันอยู่ในวัดนะพี่น้องเนาะนี่คือวัด ของเพิ่นนะครับ ครับมาตามเลขรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อกับพ่อช่างคมนะครับเนาะ กลับขึ้นมากับเซียนนาดีสองคนมือนี้ ขาดลูกน้องไปผู้หนึ่ง นะครับบ่าวแหลมบ่ได้มานำ เบิ่งบรรยากาศไปน้ำพี่น้อง
ว่าว่าฝันดีบ่พอสังคม
วัด
พอสังคมฝันดีบ่ครับ
ฮะ
ฝันดีบ่ ฝันดีฝันบ่
ยังครับ
เอาให้พ่อแต้มก่อนกันบ่ฝัน
เอาหวัดดีหวัดดีครับพ่อช่างคมหวัดดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับหวัดดีครับโอ้จะมาตามเลขรัฐบาลไทยเนาะ
ครับผม
ครับรัฐเล่าวได้แล้ว เป็นไงงวดนี่มั่นใจ
รัฐบาลไทย
แม่นครับ
ครับผม มั่นใจ
มั่นใจเนาะ
ครับผม ถ้าเดินต้องเดินต่อ
อ่าถ้าเดินก็ต้องเดินตัวเพราะมันเคยเดินเนาะ
ครับ
เอาอาศัยคลิปพ่อ
ครับ
อ่า
แต้มล่ะฝากเงินทางคุณพี่วิไล
อ่า เออเออเออ
ครับผม
เพราะว่าบ่ได้อัดคลิปมื้อนี้
อ่า ที่วิไลอยู่อ่า
นิวซีแลนด์ครับ
นิวซีแลนด์
เพิ่นฝากมาให้เล็กๆน้อยๆ
ครับผม
อ่าเล็กๆ
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
น้อยๆน้ำใจแต่พี่น้องเนาะ
ครับสามร้อยครับ
ครับผม
สามหมื่น
<laughs> สามหมื่นสามหมื่นกีบ
เออใช่ล่ะเออสามครับ
<laughs>
ขอบคุณพี่วิไลนะครับ
เออ
ครับพี่
เออเออ
ที่มีน้ำใจให้ครับ
วิไลอยู่นิว
เออ
พ่อสร้าง
ครับอยู่นิวซีแลนด์นะ
เอออยู่นิวซีแลนด์
ครับผม
เป็นเป็นคนมีน้ำใจตัว
ครับผม
มาอยู่เรื่อยอยู่
เดี๋ยวผมก็จะ ฝากน้ำใจรัฐบาลไทย
ครับผม เอาเอารถบ่เอารถเนาะ
ครับ
บ่ต้องโอ สิบโอ้ สิบหกเนาะ พ่อช่างคมและพี่น้องเด้อรัฐบาลไทย
ตัวน้อย
ครับ เอาพ่อช่างคมบ่ได้งานบ่ได้บ่ช่วงนี้
ครับช่วงนี้พักครับอยู่ไอ้ หลังออกพรรษาครับ
โอ้
เข้าบ้านบาก
โอ้ช่วงนี้มันเข้าพรรษาเนาะ
ครับ
งานกับคนบ่เฮ็ดเนาะ
ก็มีแก๊กแก๊กก๊อกก๊อกเล็กนิดหน่อยๆครับ
เออต่อเติม
ครับ พอดีจะต่างได้พักนำเนี่ย
ศูนย์ห้า แมน พักฮือเมื่อยก็เก่าก็บ่จักแล้ว <laughs> ฟังเสียงแซวๆอยู่
อืม เนาะ ซูมือ
เออศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งห้าหนึ่งหกเด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทย
หนึ่งเจ็ดนี่หาจับจองลอตเตอรี่เลยนะครับ
หนึ่งเจ็ด แม่นบ่โอ้มัดมั่นใจหนึ่งเจ็ดว่ะ
ครับผมชอบหนึ่งเจ็ด
ครับ
เพิ่งปล่อยคลิปแรกอันนี้ ตัวที่ผมมักแค่
อืม
ได้เลขสามตัวด้วย
โอ้แถมเด็กสามตัวน้ำพี่น้อง
ครับผม เพราะว่าผมปล่อยสามตัวให้สูงอ่ะ
ครับ สี่หนึ่งเจ็ด สามศูนย์เจ็ดโอ้แสดงว่าเนี่ยหนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดเนาะสังคมเนาะ
บอครับ
ฮะบ่
เน้นหลักศูนย์ด้วยครับ
เราเห็นเลขสามตัว
สิบหกเป็นไหมครับ
สิบหก
สิบหกตุลา
ตุลาคม
เดือนสิบแม่นแล้วครับ
ผม เน้นหลักศูนย์แต่ว่าผมหักลิ้นหลัก มักหนึ่ง
อืม
เนาะมันก็ ไปน้ำกันเนาะ
ครับ ผมมักศูนย์
เอาสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
ครับมื้อนี้มาตาม เลขพ่อช่างคมนะครับคลิปสั้นนะครับ
ครับผม
พี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ครับ เอาช่างคมเปลี่ยนตัวเด่นนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี
บ่ได้เปลี่ยนหรอกครับกับตัวเก่า
บ่ได้เปลี่ยนบ่
โอ้
แล้วครับ
แต่ว่ามาแข้งบ่
ครับผมมัก
เออเน้น อ่าพี่น้องบ้านนี่
เอา
ส่วนตัว
โอ้มักส่วนตัว
ครับผม
ตัวใดพ่อ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดว่าซั่นพี่น้อง เอฟ ซี ครับคลิปแรกเสียนาดีมาตามกะ
อืม
ศูนย์ห้าศูนย์หกเป็นตัวเด่นแต่ว่างวดนี้
ครับผม
ก็คือเก่า
มาตามเอา คลิปจ่อๆสั้นๆนำพอสร้างคมครับ
ครับ กะ เลขกับบ่เปลี่ยนหรอกครับ เพิ่มแน่กะแต่ความฝันล่ะครับ
เอาความฝันบางไหนความฝัน
โอ้ฟันฟันฟัน
ยังครับว่าท่านได้ฝัน
เต้โอ้เอา
โอ้
ก็ก็ต้อง
โค้งสุดท้ายบ่
โค้งสุดท้ายไปแล้วครับ
ครับผม
ค่อยสิฟัน
ค่าฝันดีจังสั้นจังสี่อาจจะ
อืม
โทรไปหาพอเซียนหน้าดี
ครับ
ครับ
เอาคุณพ่อจับยกขึ้นนะ
ครับผม ครับผม
ก็เมื่อกี้นี่ก็เบอร์โทรผมละโทรไป
อ๋อครับผม
แต่ข้าวน้ำพุ่นละอ่า
เอา พี่น้องพี่หาหยิบจับลอตเตอรี่เลขพ่อช่างคมนะครับ
อืม
เพราะว่าตัวนี้ซอกแซกจะเริ่มจะแล้ว
โอ้หนึ่งเจ็ดนี่
เริ่มจะดังแล้วครับ
อืม
โอ้
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ครับผม
เลขผมเนื้องวดหนึ่งเจ็ดงวดที่ผ่านมามันบ่มา <laughs> เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง
ครับผม
โอ้พี่น้องเอา
แต่ผมก็ได้หกคู่เดี๋ยวผมก็จัดทุกตัวล่ะ แต่ผมที่เน้นแต่ตัวเดียว
ครับ อันงวดงวดที่ผ่านมาเขาเขาบ่พอสังคมผมบ่ได้มาตาม
กะเข้าห้าเก้าเก้าห้าครับตัวกลับ
โอ้ไป ไปล่าง
ครับผม
งวดนี้นี่คาดว่า
กะ
บน
มันปักหลักบ่ได้แล้วครับจักจีบนจักจีหลัก
เนาะครับเนาะ เออครับบวกบนบวกล่างไว้
ครับผมเพราะว่าผมผมมันบนล่างบ่ปักหลักอยู่แล้ว
ครับ
ผมบอกกันนี่ทุกคนแหละครับ
อืม ครับ
ไม่ปักหลัก
แต่ กลับตัวน้ำ
ครับผม
ครับ
ก็คือพอแต้มเว้าล่ะ
ครับ
อืม คือบ่ไอ้ประมาท
สี่หนึ่งเจ็ดสามศูนย์เจ็ด
แม่นแม่นครับ อืม มักตัวใดเขาก็กลับตัวไว้นำเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็คือถ้าหลายมือแน่ก็สิได้เลขสามตัวไปนำแน่ถ้ามาเอาจ้อๆก็บ่ได้เลขสามตัว
ครับ ครับ
ครับผมเพราะว่าผมมันอยู่คนละสูตร
โอ้นี่ อืม
ครับผม
หลักร้อยนี่สามกับสี่
ครับผม
ครับ โอ้ยคอยปังปังคอยเขานะพี่น้องเนาะได้โศกๆมันๆกัน
ครับผม
เอาผมขอบคุณหลายๆได้อพอสังคมได้อ
ครับผม
เอาว่างรถก็ได้ก็ได้ครับครับผมขอบคุณหลายๆ
เอา ตก
คร
ครับผมครับผมั
มันเด้อพ่อ
บ
สุขๆมันๆ ครับ เอาพี่น้องบัดนี้พ่อแต้มกันที่พามาเบิ่งวิวกันอีกเด้อบัดเด้อ
ครับผม
เออยังบ่ได้เวลาอยู่
อืม
ก็ขอบคุณพอสังคมเพิ่นเพิ่น ก็คุยกันแล้วบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะ
เล่าเล่า
วัดว่าอารามเพิ่นกว้างพี่น้อง
คันถือร้ายเราถือรถมาให้
บอกมันเป็นเลขกัน แต่ผมยังซื้อบ่
อืม เดี๋ยวค่อยไปสรุปอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ผมย้อนดอก
พอแต้มขอเวลาอีกสองนาทีได้อพี่น้องเด้อ ครับพาเบิ่งวิว
บ้านบ่กล้าปล่อย
นะครับวัดว่าอารามเพิ่นกว้างขวางใหญ่ ครับ
แต่บัดปากของห้องนี่เขาไปว่าติดครับ
เด็กผมไปเอาอยู่ต้นไม้ใหญ่เหมือนเราถือเครื่องเลขกันผมไปเอานะผมเป็นหกหาแม่ผม เราก็ได้แบ่งให้
เดี๋ยวพ่อแต้มพาไปสรุปอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
แบ่งให้แอดมินนำ
ครับสรุป
ตากล้องนำจังซี่นะ
ตัวเลขนำนะครับ
ให้ผมให้ผมแปดร้อยไปถวาย พระอาจารย์วัดท่าร้อย ป้าแหลมสองร้อย ให้ประเตรียมสองร้อยให้พอก้มสามร้อย
บ่ได้เอามีอยู่
เดี๋ยวพ่อแต้มพาไปสรุปอีกเนาะพี่น้องเนาะสรุปอีกที่หนึ่ง เอาโค้งสุดท้าย
ผมก็สูบบ่เย็นแล้วครับ
เอาข้อสรุปอีกเนี่ย
ครับผม
ว่าได้แปดนาที
ครับผม
เอาเอาเอาพอสังคมถือให้คือเก่าเนาะ
ครับพ่อช่างคม
อ่า
วิ่งศูนย์กับหนึ่ง
ครับ
เลขติดกับห้าหกเจ็ด จับคู่ศูนย์ห้าศูนย์หก
ครับ
หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดครับเลขสามตัว
ครับผม ครับ
สามศูนย์เจ็ด
ครับเอา
ไอ้ศูนย์ห้ากับศูนย์หก
คือตัวเน้นเนาะ
คือผมมักส่วนตัว
โอ้มักส่วนตัวมักส่วนตัว
ครับผม
ครับ
อืมกะ
เอาพี่น้อง
ผมก็เลยต้องขีดเน้นให้นำ
เออ
ครับผม แต่ว่าไอ้ตัวผมมักกี่ดีคือสี่หนึ่งเจ็ด
ครับผม
ครับผม
โอ้เหล็กงามมีสี่หนึ่งเจ็ด
โอ้สี่หนึ่งเจ็ด
ครับผม
ครับ
คือผมมัก
อืม
ส่วนตัวผม
ครับ
พอคมพอคมมักส่วนตัวสิบเจ็ดมาพ่อเอาวงกลมอีกไหมพ่อขันมัก
ครับผม ครับผม บอครับเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวคามีโค้งสุดท้ายจะ
บอก เออเอาไว้ก่อน
โอ
จัง้
เออเอาว่างเราพอสังคมบ้าน
ครับ
ขีดให้ไหม
เนี่ยผมสิ เอฟ ซี เพิ่น
ครับ
แคปหน้าจอไว้
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆเด้อพอสังคมเด้อโศกๆมันๆ
ครับผม แต่ตัวนี้นะจับจองได้แล้วนี่
ครับ
มันอันตลอด
ครับ
นี่คู่นี่
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
ศูนย์ห้ากับสิบห้า
ครับวันที่สิบหกเดือนสิบทับหก
ครับ
เอาเอารถผมให้
เจ็ดนะพี่น้องเนาะ
ครับครับ
ครับพอสังคมนี้เพิ่นบอกแล้วนะพี่น้องเนาะเอา
ผมไปซื้อมาน้ำ ผมสูบยาเย็นบ่
มักส่วนตัวคือศูนย์ห้า
แกเบิ่งแล้ว เป็น
กับศูนย์หก
ครับผม
ครับ เอฟ ซี มักหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดก็เอาเนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ
ครับ ครับ
และที่สำคัญก็บนล่างนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
งวดที่ผ่านมาเก้าห้าเข้าตัวกลับเลขออกหาเก้าล่าง
ครับ
เอาซอยโศกๆมันๆแห้งๆรวยๆกัน ครับ เอามากระจัดคัดกระพันเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเด้อขอให้โศกๆมันๆแห้งๆรวยๆกัน ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม